ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรม Manhattan Center นะครับ กำลังจะมี นักร้อง คนหนึ่งปรากฏตัว ที่โรงแรมนี้ครับโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เก่ามากแต่ก็มีชื่อเสียงนะครับ จะเป็นมักจะเป็นแฟชั่นพรมแดง จะมาปรากฏตัวที่นี่หลายๆคนก็ปรากฏตัวที่นี่ครับคนดังๆ ถ้าเรามองไปที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมี วัยรุ่นมารอเยอะมากไม่รู้จากในกล้องนี้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แต่เยอะจริงๆตั้งแต่สุดซอยครับตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอย ผมก็ไม่รู้ว่าเเขาจะดังสักขนาดไหน แต่เมื่อกี้ผมเดินลองไปถามชื่อแล้วครับผมไม่รู้จัก <laughs> ดังขนาดนี้นี่ คนมารอเยอะขนาดนี้ตอนแรกผมนึกว่าเลดี้กาก้า หรือไม่ก็บริตนี่สเปียร์แต่บริตนี่สเปียร์ปัจจุบันนี้แฟนคงไม่มารอเยอะขนาดนี้แล้วมั้งครับ เนี่ยมารอขอลายเซ็น ตั้งแต่หัวซอยจนถึงท้ายซอยเลยครับ ยาวไปจนสุดนู่นเลยตำรวจก็มารอ อารักขาความปลอดภัย รักษาความปลอดภัยนะครับ ยาวจนไปจนถึงท้ายซอยเลยแต่ผมไม่อยาก ถ่ายยาวกว่านี้ครับเสียเสียเวลา คนเยอะมากๆ